ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า หลาน
อยากนั่งนู่นไปนั่งกับพี่ข้างล่างนู่นไปดิ
แม่บอลสวัสดีพวกพี่ครับไปจ้าจ้า
แม่แม่สวัสดีค่ะ
ครับ ตลกสุดเหรอ โอ้
นั่งด้วยกัน นะที่ช่วย
บ้านเจ้าเนี่ย ครับ
ไม่กินเลยเนาะ
หลวงตามา มันมียังครับ ตอนหลวงตามา
จำได้
ไม่เห็น
ค่อยมานี้บอก
ผมมีอยู่
มีอยู่บ้าน
มีอยู่ ผมมาอยู่ หกปีว่าห้าปี
ผู้
ตามมา <laughs>
แม่บ้านผู้แม่บ้าน
ผู้เสื้อขาว
แม่บ้านเจ้านี่บอกอ่าวัดดี
มีแล้วมีคนอยู่
มีคนอยู่แล้วคนว่า ตอนเพิ่นมามีคนอยู่
อ๋อมีคนอยู่แล้ว
โอ้ท่านจำ
เห็นคนอยู่แล้ว
คน เขาสั่งให้เอาน้ำมาไว้ที่วัด
ไม่รู้จักกัน
เราไม่รู้จักกัน
เนี่ย
คือขึ้นเลยขึ้นลง
สารหามองมองมองผ่านรถหรือเปล่า ครับครับ ครับครับ
ทำมันลำบาก
ครับ
ก
กลับเลย
ไปเพิ่นเอาน้ำมาเพิ่นไปถวาย เพิ่นพ่อนี่นะเจ้า
ถวายไปตั้งแต่
มันก็
หลวงตาที่ผมด้วยครับเก๋
ถวายแล้ว
ครับทำสมเด็จที่ผมผมจักเลยว่าห้ามมาแล้วนะห้ามห้ามมันห้ามมันลงมาว่า ไหน จักถ้ำผมจะห้ามนั้นเออห้ามเนี้ย นี่อะไรหูเลย
มันมันไม่มีชื่อ
ครับ
ว่าอาจารย์เขาอยู่ มันมันมาคุยนะ
ครับ
แต่แต่เรามีทั้งรถเส้น รถเส้นดินนะ
อ๋อ
ชอบมีกว้างมีอย่างนะ
ครับ
แล้วคุดแต่เรา น้ำมันก็ไหล
ครับ แล้วแต่ไอ้หลวงตาฮู้จักได้นะว่ามีสะพานตรงนี้นะ
นะ
สะพานข้ามห้วยน่ะ
สะพานไหม
อ้าว
โอ้แต่ก่อนมันก็มี
หลวงตา
ชื่อได้ชื่อดีจำ
ชื่อดี
มันมันมันผู้พาข้ามมานะ
อ๋อครับ
ข้ามมาเพราะว่าเป็นบ้านนี้นะ แล้วก็ไม่เกินไปเลยนะคนลง
ผู้ใดนะเมริโอเจ้าฮู้จักบ่ไอ้พอไอ้นี่นะ พอไอ้ เมนิกอะนะ
ตาสาร
เออ
ตาสาร
เออเราเราเราสิไปกับหลวงตา
เออ
เออ
แล้วพอก่อนแล้วก็เรียกเสื่อม
เข้าห้องขึ้นไปนี่ก็ได้
ครับ
ห้องน้
เพิ่นว่าคนสิบ่ค่อยเตรียมเนาะเพิ่นว่านะไปแต่เราก็ไปไปวัด
เดินเดินอ้อมข้างหลัง
ไปเดินอ้อมข้างล่างผมก็ไป
รถไปดูกล้อง
ไปจะนะไปโค้งไปทางนั้นไป
เอาไปเลยครับเดี๋ยวนี้เอาเลย
ำอืมค่อยไปเที่ยวก่อน
วิดีโอมันก็ทำงานของมันอยู่ มันทำงานอยู่
ข้างหลังครับผม
ไอ้น้องอยู่กันเนาะ
แล้วลูกชาย
ลูกสาวครับผม
ไปไปพ่อแม่
แล้วเข้าไปกล้าเหรอเข้าไปกล้าไหม กล้าไหม ฮะ ก็หวยยัง เข้าไปเด้อเข้าไปกราบหลวงตาให้หลวงตา เข้าไปใกล้ๆก็ได้
ตาเป็นมาไกล
เออให้หลวงตาเข้าหัวให้เข้าไปใกล้
ใกล้ๆแม่ยังมาใกล้เออเฮ้ยมาใกล้
ๆมันอยู่ไกลพอแล้วไปใกล้เด้อ
มาใกล้ลูกเออมาใกล้พ่อ
น้ำพวกนี้ ไม่ไกล
มาย่ายเขามามาเขามาฮอดแล้วมาเอาก้อนเพิ่นทุกคน
ครับ
แล้วจะมาเพิ่นก็สิไปแล้วครับเข้ามาแล้ว
ครับ
ไปหนูเข้าไป
เข้ามาย่าย
ไปครับไปเออ นาน สมัยหลวงตามาบิณฑบาตบ่จื้อบ่มีไผจื้อถามมันถามไปลุงอยู่อัน อยู่อันป้าหวายนะก็ยังบ่จื้อ เออ
ข้ามสะพานมา
ครับป้าหวายผมถามแล้วครับ
เพื่อนเขาข้ามมาป้าน้ำเงิน
ครับ
ถามเพิ่นข้อหายังน้อยแล้วแป๊บนึงบ่เป็นหยัง
ครับ
ป้ามา
ครับ
ก่อนก่อนจะข้าม ให้เพื่อน
ครับผมเลยตาโอ้
เอาแม่พาไป
แล้วเที่ยงหนามันเลี้ยงไก่อยู่
ครับ
ไปทำคุก
แล้วลูกสาวคนเก่งหมดนี่นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะอาย
เดี๋ยวขอ โอ้
ไอ้ครอบครัวที่ถ่ายรูปน้องหลวงตาท่านหอดมากมากเขามาซะ
ถ่ายรูปมานั่งนั่ง
มา เอิ้นไม่บ้านมาแม่
บอล อ๋อหาของเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเต็มเต็มของให้เดี๋ยวก่อน ของกับ
ยัง
ว่าฝากลายดอกไม้
จะยุ่งยากกันยังเนาะ ให้นั่งรถมานั่งกันจังกันนั่นละเนาะ
แม่นมากเลย
ขึ้นรถเลย
เออขึ้นรถเลยพอดีเอาหน่อไม้ฝากหน่อไม้ไหล
ไม่ได้
ครับ
ที่ที่ถูกแกงมาเลย
บอต้องเก่งก็ได้เหรอเนาะ
ฮะ นี่ยังก่อน
บอบอต้องถวายหลวงตาเนาะ
ผมผมเอานั้นนั่นเลยครับอนุเห็นแล้วก็อนุโมทนาบุญน้ำ
นี่ต้องเอาเรื่องผมเด้อ เอา เว้ย
ไปทำกัน
เอาเด้อ
หลวงปู่อันนี้ร้านพิจารณาเลยเด้อ ออกฝาก
เออของฝากอ่ะทำไปเท่าไหร่เออ แบ่งกันกินบุญ
โยมแดงให้โยมกับโยมน้อย
หน่อไม้เอาไปแจกเดี๋ยวพี่น้องในโรงพยาบาลแล้วก็ต้มไว้ โอ้ย บอสเอาไว้ให้หน่อยเดี๋ยวให้มันจับว่าสิว่าพวกไหน นะ แล้วไปเอา ผ้าเอาเลยว่าเสีย เออเอาว่าเอาได้ อ้าง กระบอกน้ำหัว แม่
หลาย รถมันสิแล่นขามเขาได้บ่บัดนี้
ได้ได้เลยครับ
อัน อันนี้อยู่ บ้านน้อยจริง
บ้านน้อย
บ้านน้อยนี่ครับผมบ้านกับบุญนี่ทั้งหมดเลย
บ้านน้อยแต่คนบ้านใหญ่
แต่ว่าบิณฑบาตว่าได้ข้ามมาบ้านน้อยเนี่ย
ได้ครับ
เพิ่นยังบ่ได้ท่านท่านเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่ได้ขามมาว่าซั่น
บิณฑบาตว่าได้ข้ามมา
ครับผม
มาแต่มาเมืองดำมาแล้ว
ครับอ๋อ
เอาเสื้อบวชรถ
ของ
เอาบุญบูแล้วเลย
ไหนแม่นบ้านผู้ใดเนี่ย
เป็นบ้านผมเหรอครับนี่ครับ ครับ หนึ่งหลวงตาเพิ่นบ่ผ่านมื้อนั้นน่ะหลวงหลวงตาผู้ออกทางน้ำอ่างผู้
ไปทางอำเภอบ้านโคกนะ
ครับครับผม
ที่ไปตามชายแดน
ครับผมไปคนละเส้น เพิ่นก็เลยว่าท้าอยู่ด้วยว่าคนท้าบักหลายมื้อนั้นน่ะคนบ้านคือถ้าหลวงตาเคยไปมันจะเป็นบ่อเล็กน้ำพีที่เขาเฮ็ดอหย่างกับพวกแร่เล็กน้ำพี
เพิ่นก็เพิ่นก็โยมหลายคนก็นิมนต์อยู่นิมนต์เพิ่นไปทางนั้นล่ะ
ครับเพราะว่าเป็นบ้านใหญ่หมดนั้นมันเป็น มันเป็นอหย่างก็คล้ายๆมันเป็นในของอัน อันนี้เขานะหลวงตาเนาะ ในเรื่องที่หลวงตาก็รู้จักอยู่เนาะ
เคยดูอะไร
เมื่อนั้นก็สิไปนอน เพิ่นจำวัดอยู่วัดอันนั้นน่ะวัดไอ้นั่นน่ะวัดหยังก็วัดน้ำที่นั่นล่ะที่
ครับ
สูงๆนะ
ครับครับ
ทางโค้งมุมพอดีอะ
ข้างโค้งแล้วก็เป็นยูนิโนน
แม่น
ครับนะคือบ้านบ้านบ้านอันบ้านแฟนผมก็อยู่ตรงข้ามตรงข้ามวัดมองโค้งพอดีอะครับผมโค้งแล้วมันเป็นศาลาอยู่ว่ะศาลาน้อยๆแหละอยู่อยู่มุมหมดแหละบ้านบ้านแฟนผมอะครับผม
เมื่อนั้นล่ะได้พักจำวัดอยู่ วัดอ่าหยังก่อนวัดนัดเดินกระต่ายบ่
อ๋อเด่นกระต่าย
โอ้เด่นกระต่าย
เด่นกระต่ายครับเลยเลยไอ้
ยังบ่ฮอด
บ้านเอียงเนาะไป
วัดเด่น
เออบอลเด่นกระต่ายเลยบ้านเลย
น้องหิน
เออน้องหินเลยน้องหินเลยบ้านน้องหินไป
ก็มาขออนุญาตครูบาอาจารย์เพิ่นไว้เลยเด้อยู่วัดนี่ก็ได้
อ๋อ
ตอนแรกตอนนี้ อ่า ที่เตรียมการหลายอย่างมันโยมหลาย เพิ่นก็สิไปพักก่อน
อ๋อ
ที่แรกว่าจะมาจำวัดอยู่พี่ละ
ครับ บ้านของ นี่อย่างมันบ่มีมงมงโหลคือเรื่องนี้นะหลวงตาครับ มามานั่งขอถ่ายรูปนะ
มาไปใช้เดี๋ยวมามาพาลูกมาพาลูกมา
เดี๋ยวอุ้มมาก็ได้
มาที่ได้
ครับผม
ขอบคุณก่อน ตั้งแล้วเนาะ
ครับผม
พ่อเรียกไปหา
มามาหาพ่อก่อนมาลูกมาเออเอาก่อนนะให้ให้เอาก่อนเอาขวดหนึ่งมา มาได้มาหาพ่อมามาหาพ่อก่อนมาลูกมามาถ่ายกับหลวงตาจ้าจ้ามาเดี๋ยวพ่อเปิดให้ นะมานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอถ่ายค่อยก่อนสักหน่อยเดี๋ยว
ไปสามคนก่อน อ่ะพ่อมาอยู่ฝั่งนี้พ่ออยู่ฝั่งนี้พ่ออยู่ฝั่งนี้พ่อพ่ออยู่ฝั่งนี้คุณแม่อยู่ฝั่งนั้น เอออันนี้ก็ได้
ไป เดี๋ยวพี่มาทางนี้ก็ได้นะครับ
มันสะท้อนแสงบ่
ย่าย่านนะครับ มานั่งกันเลย มานั่ง
มันสิสะท้อนแสงจังหน่อย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวขอขอโทรศัพท์เนี่ยลาเอาโทรศัพท์
เอาไปให้น้องไป เออ
อ่าจ้ะเอานั่งเลย
เอามาวันนี้ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน เอามาเออ
อ่า
อ่าพนมมือ
พนมมือกันลูก
ใส่คนงามในคนงามมีใส่คนงามเป็นอย่างนอคนงามเนาะ
อ่า
น้องเอ๋ยพนมมือก่อนลูก
พนมมือกันลูก
ไหนดูดิดูดิ
นี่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 
หนึ่งสองอ่าก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ สะท้อนแสงจังหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคครับ
ครับ
แต่
ขอบคุณครับพี่ครับผม
ครับแต่งกล้องเอาเด้อเอาผู้ใดสิทาย ไปขับไปเด้อครับเด้อไปไปนี่ไปสิทาย ไม่ต้องอาย เดี๋ยวหลวงตาจากไปแล้วบ่ได้ทายได้บาดนี้มันเมื่อ
เอ อยากได้จ้ะเดี๋ยวพ่อเปิดให้
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
ครับ
ฮะ
เรียบร้อย
เอาเดี๋ยวไหม ไม่เอา
ไปไปสิทายอีกทายบ่ลูก
ไปไม่เก็บ
ไอ้
ไปหน่อยได้ได้กับหลานพร้อมป่ะลุกไปถ่ายแล้วลูกป่ะอืม เออ ไปนั่ง
ซ้ายเข่า ให้ก่อนให้ก่อนหนึ่งสองหันหน้ามาเลยที่ซ้ายเข่า อ่า ซ้ายเข่า เรียบร้อยแล้ว
ครับป่ะ พ่อบอก
ไปจะได้เข้าไป
ไม่เกี่ยวท่ายัง
ไปได้
นั่นไหนในตุ้ยเดี๋ยว บอกไอ้กิ๊บบอกกล้าท่ายกิ๊บไปท่ายกันในบ่อนไป ป้า นั่งดีๆนั่งดีๆ
น้อยอายกัน มานี่มาหาแม่นี่มา
เดี๋ยว พี่ถ่ายรูปเดียวให้ผมเนี่ย
ไปลูกเดียวบอก
ครับผมกับหลวงตารูปเดียว
เยี่ยม
พี่ขอถ่ายรูป
มาทางนี้เออ ต้องเอียงๆกันสิมันจังบ่สะท้อนแสงเออสีงามกว่า
ครับผม
นั่ง
โอ้ย
แล้วเนาะ เรื่องผู้ประจำเนาะ
โทรไปแล้วบอก
หลวงตา
อันนี้จัดระบอเลยฟ้องแล้วระบอ ก็สิจัดรถที่นั่งหลังกันระบอนี่ อันนี้ก็นั่งคันนี้อ่ะ
อันนี้มันสิฮอดคำ
ฮะ
มาออกจากนั่งวัดก่อน
โอ้ผมบอกว่า
เวลาเวลาสิมาหาสิไปเบิ่ง
ครับใช่
ไปเบิ่งก่อน
ครับ
ทำมา
อยากให้หลวงตามาดู
มาแต่ดูดก่อน
ครับ
แล้วก็เราไปเจ
ผม ตัวนี้ลงไปลง
นั่นบ่เออสาธุ
ครับ ผมบอกแล้วผมบอกไม่ว่าแล้วเพราะว่าผมถามตั้มมื้อนี้เนาะถามตั้มมื้อนี้เพิ่นว่าโอ้ จักสิ
การนั้นก็ว่ามีอันนึงอยู่ตรงนี้
ครับ
เท่ากันสวนบางกระตองนี่
ครับถามอยู่แต่มันทำมัน ย่านมันบ่โล่งคือนี่เพิ่นก็เว้าอยู่ผมก็บ่บ่ทันได้ไปเบิ่งนะหลวงตา
อันนี้อาจารย์
ครับอาจารย์อ้างว่านั่นแหละครับอยู่แถวหัวหัวเนี่ยแต่ย่านมันบ่โล่งคือกับตรงนี้ครับมันบ่ใหญ่เขาว่าน่ะครับผมก็ได้ยินเขาว่าครับผม ครับหลวงตาเด้อ
นั่นเออ
ครับเดี๋ยวผมลงกรุงเทพนำหลวงตาบ่ ครับโอ้เป็นบุญกุศลเลยครับเนาะหลวงตาบุญชื่นมา บ้านบ่าวถินนะครับเนาะ ครับหาได้ยากนะครับเด้อ ครับเดี๋ยวผมติดตามหลวงตาไปพุ่นละครับผม
คนระยะรถ ไปนี้ มีครับ
ได้บ่
มีครับ ได้
อ๋อหนังหันหลังเสื้อของครับเนาะ เออ
อะไรเปิ้ลหำเด็ก ลง ถ้าขึ้นทางพ้นปู ว่ายังนอน ป้าให้เราให้จัดจังจัดเอา
โทษเด้อโทษเด้อค่ะเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย มัน อากาศมันมันร้อนเลย พ่อวาอยู่โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปเราเบิ่งก่อนอื่น โอเค ปิดปิดประมาณ เอาไปเลย ครับ
คุณแม่เมื่อป้าเด้อค่ะเด้อจ้า
ผมมีบุญวาสนาได้ไปเนาะ
แล้ว
เราเสียนมไปให้
หมดแล้วอ่ะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลาย
ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากครับสาธุกลับมาด้วยครับเด้อสุขสุขคน
ๆเด้อปลอดภัยครับสาธุบุญกุศ ลนำเด้อครับเด้อ
หาที่เปลี่ยน
เป็นบุญกุศลของลูก
ครับ ที่แรกสิเปลี่ยนไปถ้าพูดมันอยู่ดีๆมันสร้างเปลี่ยนเสื้อสร้างจักหน่อย
เอาผมคนลุกเลย เอาอีหลีเลย เออ มันบ่มีไผได้คือผมเลยเอา
เอาผู้ให้ก่อนกับผู้ใดเล่าไปจนฮอดพูดเราเบิ่งภาพ
แม่น อีหลี อีหลี เอาแม่นดีๆนะ
เอ้ยคืนนั้นลงสกลก็ลงอีหลีเนาะ
ครับนั่นแหละ ผมว่าเอ้าผมว่าผมคิดว่าผมสิได้บ่หลวงตามามา นางเฮือนนี่ ครับครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะไปหาเด้อ จะได้ไปเล่นน้ำ ครับครับ